สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็พามาชม ต้นกุ่มต้นกุ่มเก็บดอกกุ่มไปดองนะคะ พี่น้องบานเต็มต้นแล้ว แต่มันไม่เยอะเท่าไหร่หรอกมันต้นเล็ก นาเจ๊ตุ่มเองค่ะ ดอกกุ่มบานแล้ว เก็บไปดองได้แล้วนะคะ ปีนี้บานเร็วเนาะถือว่าบานเร็วด้วยปีนี้นาเจ๊ตุ่มยังไม่ได้เกี่ยวข้าวเลยบานละ นาเพื่อเจ๊ตุ่มก็มายืนอยู่ข้างนาเพื่อนบ้าน อันนี้มันอยู่ที่ของนาเจ๊ตุ่มนะ โอ้เก็บดอกกุ่มด้วยกันค่ะพี่น้อง ดองอร่อยนะเขาบอกดองอร่อยกินแล้วมันจะมันๆออก เค็มๆมันๆบ่เจ๊ตุ่มก็ ไม่ค่อยชอบกินหรอก แต่ดอกมันสวยนะ ดอกมันสวยมาก โอ้ เสียงรถเกี่ยวก็ดังมาเลยพี่น้อง ดูดอกมันสวยมาก อ่ะดอกกุ่ม ไอ้ที่บานก็บาน ไอ้ที่ตุมก็ตุมมีนะ แต่เขาบอกดอกตุมมันจะอร่อย ดอกบานมันก็จะ แข็งหน่อยนึง มาเก็บดอกกุ่มไปดองด้วยกันนะคะ ใครอยากก็มาเก็บเลยพี่น้อง อันนี้ไม่หวงไม่หวง เก็บได้ตามสบาย ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็พอได้ดองพอได้กินอยู่นะ ดอกกิ่งโน้นดอกบานเต็มเลยนะ ขอบคุณนะคะทุกท่านขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้ก็ขอทุกคนมีความสุขสดชื่นสว่างร่ำรวยกันทุกคนทุกท่านนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ มือจะสั่นๆหน่อยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ เก็บดอกกุ่มไปดองด้วยกันนะคะ ค่อยมือค่อยสั่นพี่น้องลมก็พัด